อ่าไบ่굿หรือเราจะตอบแค่นอีอชาเดอร์ไคเนอก็ได้นะหรือว่าไคเนอรอาไบ่ซีกกดไบ้ท่าบอาไบท์เตสดูอย่าดอ่าไอค่ะอืมเยา Arbeiten sie. Uh, was heißt das? Wo arbeitest du? 2? Prima. Uh, das hier. Kannst du das hier bitte lesen? Bis. Ja, yeah, bis. Bis heute Abend. Uh, auf, auf Englisch oder auf Thai. Was heißt das? Uh, see you this evening. เซอรน์กะูดโอเคอ่าอันมุมหนึเอ้ยทำยังไงนะเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เสริ e n Form. โอเคค่ะก็ไหนไหนลองไหนลองอ่าอานนี้ก่อนเออเกนเก n นเ n ็น e เดาสเซอร์เป็นภาษาเยอรมันเบบเบบอินเดร์ริชทีเคนบมอ่าออเเซช่นอให้คุณให้คุณ เติมกริยาในอะไรคะในอะไรฟอร์มรูป<น>แบบที่อะไรคะนรูปที่ถูกต้องโอเคไฮเซนเรายังไม่เอาคำแปลนะลองลองเติมก่อนไฮเซนกู ach, ich ๊ดทูชาร์ปอิชอะไรอิชไฮเซนตัดเอ็นออกใช่ไหมใช่อ่าไว้ถ้น โอเคไว้เถอะเดี๋ยวไทยเนม่าอ่ใชรย์ชรย์ <Right. S 2> <Right. S 1> ตัดตัดอะไรออกแล้วก็เติมอะไรตัดเอเอ็น <Right. S 1> แล้วก็เติมตัดเอค่ะตัดเอเอ็นเติมเทเนานะต่อค่ะ

เป็นเป็นอันคือชช้างค่ามนี้ซฮาา ไม่เตียนค่ะ c h r i s น uh, <again. S 1> เหมือนข้อสองเลยตัดและเติมเหมือนข้อสองเลยว่าไงคะตัดอะไร <Okay. S 1> ออ good น a c house มันมันมีสองคำนะ้ะ house หรือ house เก๋ก็ได้อันนี้น่าจะ house เก๋ก็ความหมายเหมือนกันค่ะไม่ได้แปลว่าหลายบ้านก็คือบ้านเดียวนั่นแหละนะน้ nah house เก๋โอเค้าไปค่ะ bris t i n อ่านแบบเยอรมันค่ะ bris tine Sprich. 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 Good. Spanish. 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 Good. Ich trinke beer. Good. Right, huh? Die uh, เอลต n นอืมเอสต์พาร์เรนส์พอ่าเพศดีนอกจากแปลว่าเป็นเพศดีนอกจากเป็นเพศหญิงหนึงน่งหนึ่งหนึ่งสิ่งแล้วแปลเป็นครูสําสำหรับ plural เราจะใช้เป็นดีหมดเลยค่ะอะไรที่เป็น plural ที่มากกว่าหนึ่งจะใช้ดีเนาะอ่า parents ค่ะด h e อลทัน parents อะคะ um, ถ้าเป็น <est. S 1> ถ้าเป็น plural เราเราเปลี่ยนรูปไหมคะ mm hmm. ก็เป็น an เหมือนเดิมไงถ้า plural เนอะอ่ะน้องได้ไหม the elton s n s p a g h e t t i Sehr ja, gut. Okay, bitte, bitte ergänzen Sie das Verb in der, in der richtigen Form. Okay? Hier okay. schreiben, okay? Auf, auf der Monitor. Okay. Gut, okay. okay. Kannst anfangen. ใครสนใจเรยีเนยนเยอรมันบอกมาได้นะคะมีญี่ปุ่นเกาหลีจีนฝรังร่งเศสอังกฤษไทยอ่อ uh, so โอเค good